สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับโอ้ได้เห็นพี่ชายไปไปงานภาพยนตร์ทุกเรื่องได้จนได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์วันนี้เพราะว่าเพราะจริงๆเรื่องประเด็นวันนี้คือ
ครับ
จริงๆมองแล้วพี่ชายมองว่าวิถีหนังไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ใน ปัจจุบันจนถึงอนาคตเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางไหน
โอ้เราคาดเดาไม่ได้หรอกครับมันเป็นแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราทำอะไรได้ตอนนี้มากกว่าแล้วก็มันมีดีมีร้าย มีดีมีแย่มี ของที่โอเคและไม่โอเคอ่ะมันมันเทาๆมากกว่าครับมันไม่ใช่แบบ สวยหรูฟู่ฟ้าแล้วมันมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้แบบ แย่จนกระทั่งแบบ แบบเลวร้ายแบบขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีแบบคนได้คนเสียมีแต่ว่ามันก็จะมีมีพื้นที่พัฒนามีพื้นที่ทำงานมันมันไม่ได้แบบ อู้แล้วก็มันไม่ได้ใครใครทำนายอนาคตได้ว่าวงการหนังเป็นยังไงคนนั้นคงรวยไปแล้วเหมือนกับ คงรู้แบบต้องทำอะไรอะครับมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอกมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้กันวันต่อวันเทรนด์ของโลกมันเปลี่ยนกระแสโลกเปลี่ยนกระแสคนเปลี่ยนอะไรก็มันก็เกิดขึ้นได้ครับ
คือจากคนทำหนังเนี่ยที่ผมเห็นประสบการณ์เนาะ คือเหมือนว่า ทำหลายเดือน
ครับ
แต่เวลาวัดเนี่ยวัดใจคนดูสามวัน
ถูกครับ
วันที่เข้าหนังฉายอะไรเงี้ยแล้วว่าจะโดนลดรอบลดลงไหมหรือยังไงอ่ะพี่ชายมองว่ายังไง
ใช่ คือ ผมว่า อันนั้นมันเป็นวิธีการของการ การทำการฉายหนังแบบหนังตลาดนะฮะ คือมันมันมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ไงฮะมันมีช่องทางในโรงภาพยนตร์อื่นๆหรือวิธีการอื่นๆที่ที่เราสามารถทำได้อะนอกจากนอกจากการฉายทั่วประเทศ ในระยะเวลาแล้วตัดสินตัวเองแค่แค่สามวันหรือให้คนอื่นมาตัดสินเราผมผมคิดว่า มันมันควรจะมีกลไกอื่นๆหรือวิธีการอื่นๆหรือวิธีการที่จะยืนโรงได้นานขึ้นหรือมองมองตัวเองในอีกแบบหนึ่งได้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทำได้มากขนาดนั้น
ครับเพราะว่าอย่างหนังอินดี้หรือหนังอะไรเงี้ยจะจะสังเกตอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังกันคือ อ่าค่ายยักษ์ใหญ่หรืออะไรเงี้ยให้แค่สามโรงหรือไม่ก็ให้ให้ให้ปริมณฑล
ครับ สามโรงห้าโรงอืม ครับ
หรือไม่ก็เราก็ต้องไปโรงหนังทางเลือกอย่างเฮา อย่าง โอเอซิสอะไรเงี้ยมันมันมันจะทำให้แบบหนังมันจะไปอยู่รอดได้ยังไงถ้าไม่ถ้าวัดใจแต่คนดูในประเทศแต่ว่าไม่ได้ ไปกินเงินต่างประเทศอินเตอร์
เราก็ต้องขายต่างประเทศครับส่วนหนึ่งที่เราต้องทำคือขายต่างประเทศอยู่แล้วครับ ขายการขายหนังหนึ่งเรื่องมันคือขายในโรงขายในโรงในประเทศขายสายหนังเข้าต่างจังหวัดหรือว่าขายผ่าน distributor ใช่ไหมครับขายต่างประเทศโรงหนังต่างประเทศขายทีวีในประเทศขายทีวีต่างประเทศขายเคเบิล satellite ขายออนไลน์ streaming platform เอ่อทั้งแบบในในพื้นที่ ใน region นอก region ที่ที่ที่ตกลงกันไว้คือมันมันก็มีกลไกเยอะนะแต่ว่าในแต่ละกลไกนั้นเราเก่งพอเรารู้มากพอหรือเปล่าคือ คือแต่เราก็ไม่ได้รู้ผมก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดผมก็ขายไม่เก่งแล้วหนังผมก็ก็ไม่ได้ทำรายได้แบบหวือหวาฟู่ฟ้าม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 าได้ดีตอนทำซีรีส์แล้วแหละแต่ว่าตอนทำหนังก็คือเจ๊งกันเป็นแถบเหมือนกันแล้วก็ แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็ต้องพยายามดิ้นแล้วก็หาวิธี แล้วก็ในขณะเดียวกันกับที่วงการก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้มันมันมันเกาะกลุ่มแล้วมันก็มีการพัฒนาได้ รัฐบาลก็ต้องเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงานตรงนี้ด้วย คือมันเป็นการทำงานหลายๆฝั่ง แล้วท้ายสุดคนดูก็ต้อง ก็ต้องแบบอินกับเราด้วยต่อให้เราแต่เราก็ต้องยอมรับด้วยนะ บางทีเราก็ทำหนังแบบเฮ้ยหนังเราแม่งมันไม่น่าดูอ่ะ มันมันก็เราเราต้องประเมินตัวเองว่าหนังเราเก็บกลุ่มตลาดได้แค่ไหนจำนวนคนมากแค่ไหนประมาณไหน แล้วเราจะไปถึงกลุ่มคนใหม่ๆได้อย่างไร จะไปได้ประมาณไหน คือบางทีบางคนก็ก็อยู่ในจินตนาการ บางคนก็อยู่ในความภาพความเป็นจริง แต่ในความเป็นจริงมันก็โหดร้ายเกินไป ก็มีเหมือนกัน มันคือมันแล้วแต่ครับ
อืมเรียกว่าแบบผู้สร้างหนังก็ต้องหาในทุน
ใช่
แล้วเราก็ต้องตอบตอบโจทย์นายทุนว่าในทุนอยากได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดังนั้นทำให้หนังไทยอ่ะมันไม่หลากหลาย
ก็คือมันมันมีกลไกอื่นๆนะ อย่างเช่น อย่างพี่เจ้ยอ่ะเขาก็ไม่ได้ตามกฎของคนไทยถูกไหมฮะเขาก็ไปหาทุนจากต่างชาติ แต่มันมันก็แบบเราก็น้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมมีในทุนในเมืองไทยเหรอ แล้วพอมีทุนในเมืองไทย เรามีร้อยคนอยากอยากเป็นอ่ะ คนอยากเป็นผู้กำกับอ่ะจากทุกมหาลัยอ่ะ แต่ก็มีแค่พี่เจ้ยได้อย่างเดียวเหรอ มันก็ไม่ใช่ไง มันคือมันต้องมีวิธีที่ขยายกว้างเปิดกว่านี้ แล้วเราก็ต้องมองไปที่ต้นทางมากขึ้นด้วยอะครับว่าแบบเราสร้างคนดูได้ได้เยอะขนาดนั้นหรือยัง พี่เจ้ยทำสัตว์ประหลาดทำอะไรมาสร้างคนดูกลุ่มของเขาได้ขนาดนี้ละ แล้วหนังมันถึงต่อยอดไปสู่กระเบนราหูได้ มันถึงต่อยอดไปสู่เอ่อมอริสันได้ต่อยอดไปสู่หนังเอ่อดอยบอยได้แบบมันก็มันก็เป็นการที่ต้องเราต้องโรต่อเนื่องแล้วมองว่าเราอยู่ที่ไหนในวงการ เราต้องการอะไรในวงการ เราดำเราทำอะไรให้วงการ คือมัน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 เป็นการคิดอย่างเงี้ยแล้วทุกทุกทุกคนคิดแบบเนี้ยแล้วช่วยกันอ่ะ แล้วคนดูมันก็รู้สึกว่ามันน่าดูนะ มันอย่างเงี้ยมันถึงจะเริ่มมันถึงจะเริ่มแบบ snowball ได้ฮะ
อืมแต่ไม่ใช่ว่าผู้สร้างเมื่อกี้นี้คือประเด็นยังไม่ยังไม่ได้พูดถึงนะที่ผมจะขอเสริมนะครับก็คือว่ามันต้องถึงขนาดที่ว่าผู้สร้างหนังเนี่ยต้องสร้างโรงฉายเองโดยที่ไม่ง้อเอ่อเอ่อการการที่โรงหนังจะเลือกไปฉายกี่โรงด้วยไหมพอดีว่าดีว่าเป็นเป็นเป็นประเด็นที่ผมผมขอเพิ่มนะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถาม
อ่า อ่าอ่าฮะ อ่าอ่าอ่าฮะก็ก็ดีครับผมว่าผมว่าเป็นประเด็นที่ดีเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือผู้สร้างต้องเป็นไหมไม่ แต่ว่าควรจะมีโรงภาพยนตร์มากกว่านี้โรงกันตนาที่หายไปควรจะกลับมาโรง
อืม
รัฐควรจะมีโรงของตัวเองใช่ไหมฮะเป็นซีนีมาเทคเป็นแบบปูซานฟิล์มเซ็นเตอร์หรือแบบหอภาพยนตร์แห่งชาติมันควรจะมีพื้นที่ฉายหนังมากกว่านี้ มหาวิทยาลัยควรจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจลักษณะมากกว่านี้ เด็กตอนนี้เลิกเรียนเด็กมหาลัยที่เรียนฟิล์มเลิกเรียนเสร็จก็ก็แยกย้ายกันไปกินเหล้าแทนแทนที่จะแบบสมัยรุ่นผมคือเด็กมาเจอกันเราไปตามหอแล้วเราเอาโปรเจคเตอร์กลางแล้วฉายหนังหนังสั้นของกันและกันดูแล้วมานั่ง criticize กันมานั่งพูดคุยกันหยิบเบียร์มาแล้วก็กินคือ คือมันมี cinema community อ่ะเราขาด cinema community เราเลยไม่มีคนรักหนังพอไม่มีคนรักหนังหนังมันก็เลยกลายเป็นของที่ไกลตัวแล้วกลายเป็น luxury ที่ต้องไปตามกระแสเท่านั้น ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้โรงหนังก็ต้องตอบโจทย์แบบนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าเราโทษเรานะ แต่หมายถึงว่าโรงหนังเองก็ก็ต้องสร้าง community แบบนั้น ซึ่งแบบอย่างที่เกิดกับ Doc Club เอยอะไรเอยที่เขาทำอ่ะมันก็ทำให้เกิด community เราจะทำยังไงให้เกิด community แบบนี้ได้บ่อยๆ ค่ายหนังที่เป็นค่ายตลาดก็ทำ community ที่เป็น community แฟนคลับดาราอย่างเงี้ยคือหนังวายอย่างเงี้ยดับแสงระวีอย่างเงี้ยคือมันก็ทำงานของมันในแบบของมัน คือแต่ทุกๆคนต้อง give a hand on it ผมก็ใช้คำว่า give a hand on it แต่ไม่จำเป็นต้องไปสร้าง แต่เราก็อยากให้มันมีโรงหนัง คือผู้สร้างไม่ต้องสร้างเอง แต่เราเราอยากสนับสนุนให้มีคนสร้างโรงหนัง แต่คนสร้างโรงหนังต้องเก่งพอที่จะทำกิจกรรม ให้มีคนเข้ามาดูโรงหนังแบบแบบสี่สิบที่นั่งห้าสิบที่นั่งอ่ะ มันจะมีคนเข้ามาดูได้ต่อเนื่อง มันก็ต้องมีกิจกรรมต่อเนื่องที่สนุกสนุกที่หรือหนังที่สนุกสนุกที่ทำให้คนดูหรือคนที่เข้าใจได้เข้ามาแล้วมาเจอกันมาดูกันมาสังสรรค์กันนะครับมันมันลองคิดลองลองคิดด้วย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 ไอเดียของของร้านเหล้าว่าทำไมเราถึงชอบร้านเหล้าเรื่องร้านนี้มากกว่าอีกร้านหนึ่งก็เหมือนกัน micro cinema หรือโรงหนังขั้วที่สามต่างต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ก็ก็ต้องมี characteristic ของการฉายของหนังของอะไรต่างๆ แต่ไม่ได้อยากให้คนแบบเอาถ้าเราฉายหนังโรงไม่ได้เราไปสร้างโรงหนังเองดีกว่า คือมันมันเป็นการที่แบบนั่นเป็นวิธีที่ blunt force มากเลย แต่ว่ามันทำได้นะ แต่เราอยากให้มันเกิดโรงหนังมากกว่านี้ คือตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย โรงทั่วประเทศเนี่ยเเราอยากได้แบบหมื่นหมื่นโรงได้ไหม แต่เป็นหมื่นโรงที่เป็นแบบโรงที่เหลือคือ แปดพัน โรงคือโรงที่แบบนั่งอยู่ สิบ คนได้ไหมล่ะ คือแล้วก็เราทำ right distribution ยังไง เราทำการฉายยังไง เราเราเราได้สิทธิ์ในการฉายและการแบ่งรายได้ยังไง พวกนี้มันก็จะเป็นของที่แบบ ต้องก็ต้องดูครับ
ครับจริงๆคือที่ผมคุยนะ มีหลายอย่างด้วยกันไม่ไม่จำเป็นว่าจะเป็นหนังไทยนะหนังต่างประเทศด้วย พอสตรีมมิ่งมันเข้ามาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเจอนะครับ ว่าถามว่าเอออยากไปดูเรื่องหนังนั้น อยากดูเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ย สิ่งที่เจอคือคำตอบว่าอะไรไหมพี่ชายคือ
ครับรอดู stream
เขาบอกว่าใช่รอดู stream ไม่ดูในโรง
เชื่อ
มันมันมันจะทำให้มันทำให้แบบเออ ฉันรอได้ ฉันรอได้
ผม
มันจะทำให้แบบคนสร้างหนังหมดกำลังใจไหม
ผมในฐานะคนทำออนไลน์นะ ผมเป็นผู้บริหารแพลตฟอร์มออนไลน์นะ
อืม อืม
ผมแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นคนทำหนัง กลับมาเป็นคนทำหนังทั่วไป ผมมีคำถามตลกตลกอย่างหนึ่งว่า หนังที่คุณได้ดูอ่ะในประเทศไทยตอนเนี้ย คุณได้ดูครบทั้งวงการในสตรีมมิ่งหรือเปล่า ลองไป search หนังหลาย ๆ เรื่องที่คุณคิดว่าคุณอยากดู ที่ไม่ใช่หนังตลาดดูสิฮะว่าคุณหาเจอหรือเปล่า หนังของ Warner Brothers ที่อยู่บน เอช บี โอ อ่ะมีอยู่บน เอช บี โอ จริงหรือเปล่า หนังของ Universal อ่ะมีอยู่ที่ไหน หนังของแต่ละที่อ่ะจริง ๆ แล้ว percentage ของหนังที่อยู่ในแพลตฟอร์มตอนเนี้ยหาดูไม่ได้นะ ผมมีปัญหาหนัก
อืม
มากว่าผมหาดูหนังไม่ได้ เพราะ right management มันจำกัดงบประมาณเขาจำกัด แล้วเขาไม่ได้เห็นไทยอยู่ในสายตาแบบขนาดนั้น คือมันก็มีคนที่เห็นอย่าง Netflix เขาก็ลงทุน แต่ตลกไหม ถ้าพูดคำว่าหนังเลย ปีนี้ที่ Netflix แถลงออกมามีหนังเรื่องเดียวนะครับ ที่เหลือเป็นซีรีส์หมดเลยนะ ถูกไหมฮะ สาธุเอยอะไรเอยแต่มันเป็น feel ของหนังใช่ แต่ว่าหนังมีเรื่องเดียว Breaking Bangkok ภาคสอง ภาคต่อภาค spin off ใช่ไหมครับ ดังนั้น คนที่ลงทุนหนัง ลงทุนหนังเลย Monomax มีกี่เรื่อง ทรู ไอ ดี มีกี่เรื่อง เอ่อ ไม่นับแพลตฟอร์มอื่นไอซีอะไรพวกนี้ไม่มีนะ เขาไม่ได้ผลิตหนังเลยเป็นซีรีส์หมดเลย แต่เรากำลังพูดแบบนั้นอ่ะ เราพูดในฐานะอะไร แล้วหนังทั้งหมดนั้นขึ้นไปจริงหรือเปล่า หนังอยู่ที่ไหนบ้าง ลองไปหาดูก่อน แล้ว by stat ก่อน by statistic ก่อน แล้วมาตอบคำถามนี้กันอีกทีนึง ผมบอกว่าคนไปรอดูบนนั้นอ่ะ ใช่ แต่มันมีแต่หนังใหม่ แล้วมันไม่ใช่หนังทุกเรื่องที่เราเราจะขึ้นไปบนนั้นได้ หนังฝรั่งเองผมก็ไม่ได้ดู ผมหาไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้เป็นปัญหาหนักมากว่า ผมหาดูหนังจำนวนมากไม่ได้บนแพลตฟอร์ม แล้วก็โกรธมากเลย อย่างเนี่ยก็ซิล่าตอนนี้โอ้โห สุดยอดเลย หาดูที่ไหนก็ไม่ได้ ในโรงก็หาไม่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันโอเค เราเข้าใจว่าสตรีมมิ่งมันเป็นทางเลือกเพิ่มเติม และคนไปรอดูสตรีมมิ่งมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าสตรีมมิ่งสามารถตอบโจทย์บางอย่างที่โรงหนังทำไม่ได้ คือว่าสามารถดูที่ไหนและเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ปัญหาคือว่าคนจะดูในโรงหนังเพราะอะไร เราก็ต้องไปหาสาเหตุตรงนั้นว่า เราไปดูเพราะเราต้องการ experience บางอย่างที่ที่ที่อื่นไม่มี เราต้องการ group experience เราต้องทำทำอะไรก็ตามแต่ ดังนั้นเราเราจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเขาอยากดูเราในโรงภาพยนตร์ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำภาพยนตร์ประเภทนี้เท่านั้น ประเภทแอคชั่นอลังการคุ้มค่าตั๋ว ไม่แต่ทำยังไงให้คนรู้สึก appreciate art ในอยากในแบบที่อยากไปดูในโรง แบบ Conversation with the Sun ของพี่เจ้ย เราไปดูเราต่อสังขารกันไปดูถึงเชียงราย เข้าไปแล้วไปดูแล้วก็กลับอ่ะอีกวันหนึ่งผมก็กลับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันควรค่าแก่การดู มันควรค่าแก่การที่จะเห็น ดังนั้นเราต้องสร้างมูลค่าของสิ่งเหล่านี้อย่างไร ที่ทำให้คนย้อนกลับมาดูว่าโรงหนังเป็น value added ของการการมีประสบการณ์ทางศิลปะ
อืมพี่ชายได้ยินใช่ไหม พอธี่หยดเข้าสตรีมมิ่ง feedback ที่เสียงออกมา สะท้อนออกมาว่า หนังแบบนี้เหรอ ที่ได้ห้าร้อยล้าน ไม่เห็นสนุกเลยอะไรเงี้ย มันมันคือมันคือ feel ที่ว่าแบบการดูในโรงหนังกับดูสตรีมมิ่งเนี่ยมันได้คนละอารมณ์กันเลย
ใช่
มองพี่ชายมองออกไหมครับ
คือผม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 ใช้อย่างนี้ดีกว่านะว่า who am I to judge a film ผมผมเป็นคนประเภทนี้นะ ก็คือว่าผมดูหนังเพื่อความสนุก ผมไม่ใช่คนที่ไป judge ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดูบนไหนดีกว่า หรือบนไหนแย่กว่า แล้วก็คือมันได้ห้าร้อยล้านบนโรงเพราะมันอาจจะให้ประสบการณ์บางอย่างที่คุณไม่ไม่ได้ตรงนั้นก็ได้ ผมไม่รู้ แต่ว่าในมุมมองของผมผมผมชอบหนังเรื่องนี้เพราะผมดูแบบนี้ในเวลานี้ แล้วก็มันอาจจะผ่านไปสิบปียี่สิบปีพอกลับมาดูแบบหนังอะไรเชยเป็นบ้าเลยก็เป็นได้ถูกไหมแต่ณเวลานี้ผมดูแล้วเอ้ผม enjoy มันนะผมสนุกแล้วก็แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ออกแบบมาสำหรับมันสำหรับไปอยู่บนจอเล็กๆหรือก็ตามแต่ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้นะซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้เชื่อผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไม่เชื่อในการอ่านรีวิวคน ขนาดนั้นเพราะว่าแต่ละคนมีมุมมองที่แตกต่างกันและผมไม่ judge ภาพยนตร์เพราะฉะนั้นพอเราไม่ judge ภาพยนตร์เราก็เราก็คิดว่าภาพยนตร์อยู่ที่ไหนก็ได้มันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วแล้วเราก็ enjoy มันได้อยู่แล้วครับ
อ่าแล้วเรื่องเอ่อผู้กำกับถอดใจไหมครับที่ว่าไปทำซีรีส์ซะส่วนใหญ่ผมว่าไม่รู้พี่ชายก็โดนโดนบ้างหรือเปล่าคือทำให้แบบมองว่ากำกับซีรีส์คุ้มเงินคุ้มราคาได้สปอนได้มากกว่าการที่
ไม่ไม่ได้น้อยกว่าได้น้อยกว่า
อืม
การทำซีรีส์กับทำหนังผมผมผมไม่แคร์นะผมต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนทำหนังแบบ คนทำหนังทำหนังนะแต่ด้วยความที่อาชีพแต่ผมไม่ทำอาชีพอื่นเลยนะในประเทศไทยคนที่ทำอาชีพนอกจากสลับระหว่างซีรีส์หนังซีรีส์หนังซีรีส์หนังมีจำนวนแบบน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นแบบ โฆษณา เอ็ม วี มาทำหนังบ้าง โฆษณา เอ็ม วี มาทำหนังบ้างแต่คนที่แบบซีรีส์หนังซีรีส์หนังซีรีส์หนังแล้วไม่แตะโฆษณาเลยไม่แตะแบบอื่นๆเลยก็ก็น้อยแต่คนที่ทำหนังเลยอ่ะ แบบไม่มีอย่างอื่นเลยอ่ะ ไม่มี ไม่มีไม่มีแน่นอนเพราะว่ามันต้องต้องหลายปีมันต้องหลายปีกว่าจะได้ทำหนังหนึ่งเรื่องดังนั้นมันก็เราก็หยวนกันนะซีรีส์กับหนังซีรีส์กับหนังแต่ผมคิดว่าศาสตร์มันใกล้เคียงกันมากขึ้นแล้วก็แล้วก็ แล้วก็อย่างที่บอก who am I to judge it นะครับว่ามันซีรีส์กับหนังมันแตกต่างกันแล้วอะไรดีกว่ากันตอนนี้ตลาดซีรีส์หดตัวคนก็มาทำหนังกันมากขึ้นเพราะหนังมีมีมูลค่ามากกว่าเด็กสักพักหนึ่งซีรีส์ก็จะขยายตัวอีกรอบหนังก็จะลดลงมันก็จะสลับกันไปสลับกันมามันเป็นที่ที่แบบคนถ่ายเทกันไปมาอยู่แล้วเพราะศาสตร์มันใกล้เคียงกันมันเหลื่อมกันแต่วิธีคิดมันต่างกันนิดหน่อยอะฮะแต่แต่ถ้าถามว่าอะไรดีกว่ากันอะไรแย่กว่ากันหรือว่าทำอันนี้ดีกว่าทำนั่นดีกว่า ผมผมคิดว่ามันเป็นเป็นทางเลือกเป็น option ครับคือผมผมก็ไม่ได้รังเกียจนะที่คนแบบคนขายข้าวแกงจะไปขับ Grab ด้วยอ่ะถูกไหมครับมันมันมันเราทุกคนต้องทำกินต้องทำงานต้องหาเลี้ยงชีพ แล้วก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ อย่าตัดพ้อเลยครับผมคิดว่าแล้วถ้าเราจะทำก็ทำครับหมายถึงว่าแบบว่าว่าตัดพ้อไปทำซีรีส์ดีกว่าหนังไม่โอเคแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ เออก็ก็ทำเถอะอะไรประเภทนี้แต่ผมเองก็ตัดพ้อนะผมก็แต่ว่าผมไม่ได้ตัดพ้อเรื่องว่าเรื่องว่ามันเป็นเพราะหนังมันเป็นเพราะซีรีส์แต่ผมแบบแค่เบื่อคนเฉย
อืมแล้วก็มีแบบประมาณที่ว่าตอนแถลงเป็นซีรีส์ แต่ผลสุดท้ายเป็นหนังแต่ตอนแถลงเป็นหนังแต่พอ final กลายเป็นซีรีส์ก็มีอย่างนี้เหมือนกันในการปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
ก็ก็มีก็มีครับเพราะว่าบางบางคอนเทนต์เขาก็อยากจะปรับมันก็มันก็เหมาะกับผู้ลงทุนหรืออะไรประเภทนี้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าการลงทุนแตกต่างกันผลตอบรับแตกต่างกันเม็ดเงินรายได้ที่ที่ลงทุนไป เอ่อการทำการตลาดหรือว่าการการซื้อขายบนตลาดโลกก็แตกต่างกันมันแล้วแต่ช่วงเวลาครับมีช่วงหนึ่งเราทำหนังไปแล้วทุกคนบอกอยากได้ซีรีส์อยากได้ซีรีส์พอเราทำซีรีส์ไปทุกคนก็บอกอยากได้หนังอยากได้หนังพอเราทำหนังไปก็บอกอันนี้ทำหนังแล้วเราอยากได้หนังผีหนังผีพอเราทำหนังผีอยากได้หนังผีแบบเรื่องนั้นคือเราทำแบบเรื่องนั้นมันก็จะมีแบบมัน demand มันมีไปเรื่อยๆอะครับแล้วมันหรือถ้าเขาไม่อยากได้เราก็ก็คุยเรื่องอื่นไปเรื่อยๆเขาก็แบบบอกเราให้ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ไม่เขาไม่ได้ชอบเราด้วยซ้ำครับ
เรียกได้ว่าก็คือโจทย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงได้เสมอครับมัน dynamic อยู่แล้ว
อืม
ผมว่า มัน dynamic มันขึ้นอยู่กับคนครับ
ครับพูดถึงที่โพสต์หน่อย
อันไหนดีฮะโพสต์ไหนดี
อันไหนดีวะเนี่ยเออพี่ชายโพสต์เยอะเหลือเกิน
อันไหนดีอันไหนดี ฮะ
โกรธอะไรหรือเปล่าหรือยังไงหรือตัดพ้ออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่หรอกครับอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าแล้วก็ผมแบบ เป็นแค่ว่า แค่ว่าเราเราเอิ่ม ผมว่าเราหมดยุคแล้วมั้งผมว่าด้วยความที่ ตัวเอง ก็ไม่ได้เก่งนะผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้เก่งฉกาจอะไรไม่ไม่เคยมีไม่ถ้าเห็นว่าแบบเวลาขึ้นเวทีอะไรพวกนี้ผมเป็นคนเดียวที่ไม่ไม่เคยมีหนังแต่ร้อยล้านหรือมีหนังรางวัลในเทศกาลนะไม่เคยมีหนังฉายเทศกาลเคยได้สุพรรณหงส์ตัวเดียวคือสุพรรณหงส์แต่งหน้าซึ่งคนคนที่ทำคือพี่ป๊อปก็คือเก่งมากๆนะครับแล้วก็ ไม่ได้คิด create อะไรที่ที่ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ผมแค่ทำอะไรที่มันตอบโจทย์ของตัวเองมากกว่า นะครับดังนั้นดังนั้นสิ่งที่คนมองเราในวงการก็อาจจะไม่ได้มองเราแบบ ในแง่ที่ ที่เชื่อใจเรานักหรอกผมก็เชื่อแบบนั้นนะแต่หนังผมก็ขายได้ซีรีส์ผมก็ขึ้นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนกันได้ชิงต่างประเทศอยู่แต่ถ้าพอกลายเป็นว่าไปทำซีรีส์อ่ะ กับกับได้รับการยอมรับที่ที่ที่ดีกว่าในวงการและไม่ใช่ในวงการเมืองไทยด้วยในวงการต่างประเทศก็ เราก็บอกว่าโอเคเราก็ รู้สึกว่าพอเราอยู่ในเมืองไทยแล้วเราเราก็ไม่ได้ได้รับการต้อนรับ ที่ที่ดีมาตลอดนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าถึงแม้จะเป็นคุณชายอดัมที่แบบลงข่าวกันตลอดเวลาแต่ว่า ในวงการเองผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็น reputation ที่ที่ยอดเยี่ยมซะทีเดียวนักผมก็บอกว่าแล้วก็ แล้วก็แต่ไอ้ตรงนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกครับไอ้กับเรื่องกับตัวเราแต่ในขณะเดียวกันเราก็ เราทำงานเราทำงานกับคนเยอะแล้วเราทำงานกับคนที่ที่เจอเรื่องมาเยอะแล้วเราก็ค้นพบว่าวงการนี้มันไม่ได้สวย มันไม่ได้สวยเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการคนสวยคนหล่อครับเราปั้นดาราด้านนักแสดงเรา เราอยู่กับคนทำงานที่แบบเราเราอยู่กับแบบ man eat man อ่ะมันเป็นวงการที่มันคนคนทำร้ายกันเยอะ นะครับคนทำร้ายกันแบบทั้งทางตรงและทางอ้อม แล้วก็ทุกๆคนเป็น artist ทุกๆคนก็แรง emotional หมดแล้วก็แล้วก็วงการนี้มันก็เต็มไปด้วย แบบ แบบสิ่งที่มันไม่ค่อยโอเคแล้วมันเดิมทีมันเคยเป็นวงการที่ไว้ฟอกเงินด้วยซ้ำในยุคหนึ่งอะใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันหายมันหายแล้วมันตั้งแต่มาฮอลลีวูดมาอะไรมามันก็เป็นแบบมันเกี่ยวข้องกับมาเฟียเกี่ยวข้องกับอิทธิพลมืดเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเอยอะไรเอยมันมันเป็นเยอะมากรวมถึงดารงดาราเราก็เห็นข่าว gossip เอยอะไรเอยแล้วมันก็ มันทำให้รู้สึกว่าเรา เราไม่ได้ชอบวงการเราเราเราชอบเล่าเรื่องผ่าน ศาสตร์ของภาพยนตร์ไม่ว่าเป็นซีรีส์หรือหนังมันเป็นศาสตร์ที่เป็นใช้ grammar ภาพยนตร์ใช้กล้องใช้ภาพแคบภาพกว้างภาพกลางใช้การเขียนบทใช้ดนตรีประกอบใช้การแสดงซึ่งซึ่งสิ่งนี้เราคือสิ่งที่เราชอบและเรารัก แต่เราไม่ได้รัก วงการเพราะเราไม่ได้ต้องการคำว่าวงการเราต้องการอุตสาหกรรมที่มันเดินหน้าของมันด้วยกลไกที่มันถูกต้องแต่เราเราไม่ได้ต้องไปเจาะแจ๊ะคนต้องไปคือคำว่าวงการมัน มันเป็นคำที่ ที่แบบ วงการมันไม่ใช่ industry ด้วยซ้ำมันเป็นคำอะไรก็ไม่รู้ที่แบบผมแปลอังกฤษยังไม่รู้จะแปลยังไงเลย society เหรอหรืออะไรใช่ไหมมันแล้วมันแบบมันไม่ได้มีอะไรที่ ที่แบบ ชัดเจนและดีแล้วแล้วมันสวยเท่าไหร่นะผมก็เลยคิดว่า ไม่ได้ชอบครับต้องบอกตรงๆว่ามัน พอเราเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเราต้องไปต่อสู้กับมันแล้วก็ต้องไปต่อสู้กับมันแทนคนอื่นผมรู้สึกว่าถ้าถ้าคนจะเข้ามาในวงการนี้จำนวนมาก สมมุติร้อยคนแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนจะกลายเป็นคนไม่ดีและอีก ยี่สิบถึงสามสิบ คนจะกลายเป็นเหยื่อแล้วมีแค่สามสิบคนที่จะแบบเขาเรียก thriving หรือเติบโตได้ในวงการผมรู้สึกว่ามันทำลายคนเยอะเกินไป อืม มันทำลาย
ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าโพสต์เพื่อเพื่อเพื่อจี้หรือว่าเพื่อเพื่อตำหนิติเตียนอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บ่นของผมเองครับ อันนี้บ่นบ่นของผมเอง อย่าไปถือสาหาความเรื่องที่ผมบ่นไปเอง
<laughs>
ฮะ
อืม
ก็คือบางทีเราก็บ่น เพราะว่า
อ่า
เราไม่อยากไปบ่นกับใคร เราไม่อยากเอาเรื่องเราไปลงที่ใคร
อืม
แล้วก็บ่นของเราไปในเฟซ
อืม
แต่คนอื่นก็เก็บมา มาพูดมาดูเอง
เออ
ฮะ
เขาก็จะมาถามท่านชายว่าท่านชายพูดถึงใครอะฮะ
ไม่ก็โดยรวมครับ องค์รวม ครับองค์รวม
อ่าครับ ครับสุดท้ายพูดถึงอัปเดตผลงานในรอบปีหกเจ็ดนี่ก็คือเข้ามาพฤษภาแล้ว
นะ พฤษภา
เราจะได้เห็นเราจะได้เห็นอะไร
ปีนี้ไม่รู้จะมีหนังหรือเปล่า คือผมมีหนังสองเรื่องที่คาอยู่นะ บทเสร็จแล้ว
ใช่
อีกอีกเรื่องนึงบทแก้อยู่ก็เนี่ยส่งมาแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ผมจะต้องอ่านหลังจากนี้ แล้วก็ ค่ายอยู่กับสองค่ายนะครับ เอ่อ ค่ายใหญ่ค่ายเล็กนะครับ ก็ ก็ ก็มีภาพยนตร์ที่ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ เดี๋ยวนี้ผันตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์มากกว่า เพราะเรารู้สึกว่าผู้กำกับไฟแรง เก่งๆ มีเยอะมาก แล้วก็ทำงานกับนักแสดง แล้วก็ ถ้าโอกาสได้เปิดก็คือได้เปิด ถ้าไม่ได้เปิดก็คือไม่ได้เปิด บางอันก็ลงโปสตงโปสเตอร์ให้ดูกันแล้วว่ามีนักแสดงอะไรบ้างในเน็ต ก็จะเห็นกันอยู่แวบๆนะฮะ เอ่อ แบงค์นี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไอตัวที่มันเป็นไอ ไอ Legendary Seven ใช่ไหมฮะ แบบเจ็ดเสือเมืองสิงห์ อันนั้นก็ปล่อยไปแล้ว อีกเรื่องนึงยังไม่ได้ปล่อย แต่เรารู้สึกว่าเราอยาก ก็อยากทำงานอยากเล่าเรื่องนะ แต่ว่า ได้ไม่ได้เราก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ระหว่างนั้นก็ไปทำซีรีส์สั้น Two Nights Two Nights Together Two Nights with Blue Sunshine แล้วเดี๋ยวจะมี Two Nights อื่นๆอีก มีภาคสองอีกก็เป็นงานเล็กๆ แล้วก็กลับมาทำแบบ ฟุกดุกเหมือนกัน ตัวฟุกดุกที่เป็นแบบบริษัทส่วนตัวที่ทำออนไลน์มีเดีย ก็กลับมาทำฟุกดุก มาทำพอดแคสต์ เทปแรกน่าจะออกอีกวันสองวันนี้นะ กำลังตัด ตัดตัวพอดแคสต์เติมเติมกราฟงกราฟิกอยู่ ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป กลับมาอยู่แบบ กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ แล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาซอฟต์พาวเวอร์ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ ก็ ก็ถอยแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ก็ ก็ทำได้ ทำได้แล้วมันก็เดินหน้าอยู่ครับ
ครับแล้วก็เรียกว่าแบบเด็กในสังกัด
เอาน้องๆ Bobcat Talent ก็ ก็มีงานต่อเนื่องครับ ต้องใช้คำว่ามีงานต่อเนื่องหลายๆคนก็มีซีรีส์มีละคร แต่ส่วนใหญ่จะ เอ็ม วี เยอะมาก ถ่ายแบบอะไรประเภทนี้ก็หวังว่าจะได้มีโรลใหญ่ๆ หรือบท บทที่มันท้าทายเขาที่มันได้เล่นกันเต็ม เต็ม เป็นแบบเป็นกิจลักษณะหรือเต็มที่มากขึ้น บางคนก็ได้ไปชิงงานต่างประเทศแล้ว แต่เมืองไทยก็ เพราะเราไม่ดังมันก็ มันก็แค่นั้นถูกไหมฮะ เราก็พยายามที่จะสร้างมูลค่าของเขา ถ้าเขาไม่ได้ดังแบบ แบบนักแสดงดังอ่ะ มันก็ มันก็อยู่ยากแค่นั้นเองครับ
มีอะไรที่โอ้ทำงานเยอะเยอะมากมายมีอะไรที่ ไม่ได้ทำและอยากจะทำเพิ่มเติมไหม หรือว่าแค่นี้แหละเต็มมือละ
โอ้ถ้า ถ้า ถ้าอะไรที่อยากทำผมก็ตั้งใจไปแล้วก็ทำเลยครับ ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดว่าจะอยากหรืออยากจะทำหรือจะทำ ถ้า ถ้าคิดว่าอยากทำผมทำเลย ผมไม่ ไม่ติด ตอนนี้ทำทุกอย่างที่กำลังอยากทำอยู่
อืม
แล้วก็คงจะมีอะไรอีก บ้าๆบอๆอีกไปเรื่อยครับ แต่ว่ายัง ยังไม่แน่ใจว่าทำดีไม่ดีหรืออะไรประเภทนี้
โอเคขอบคุณมากครับท่านชายถ้าไงเดี๋ยวต้องดูผลงานท่านชายแล้วก็ทีมทีมของพี่
ครับ ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ